เราก็จะมีการตรวจเต้านมของเราเองอยู่แล้วทุกเดือน ซึ่งเป็นปกติ แต่มีเมื่อเดือนธันวาเนาะเรามีประจำเดือนแล้วเรามีความรู้สึกว่า หน้าอกข้างซ้ายเราอะเจ็บ ผิดปกติ ก็ไปซื้อโปรแกรมตรวจแมมโมแกรมของผู้หญิง ก็รู้ผลเลยว่าเฮ้ยเจอเป็นก้อนเนื้อนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า พอเราเจอเราก็ตอนแรกก็แบบ เฮ้ยเราเป็นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือครอบครัวเราไม่มีประวัติเลย ไม่มีประวัติการเป็นมะเร็งเลยมาก่อน เราคือคนแรกของตระกูลเลยก็ว่าได้นะคะ กังวลมากเลย เพราะว่าคำว่ามะเร็งนะคะ คืออันดับแรกคือไม่กล้าบอกแม่เลย
ปีหนึ่งเนี่ย ก็จะมีคนไข้รายใหม่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นมะเร็งเต้านมในผู้หญิงเนี่ยประมาณสัก 17,000 รายต่อปีนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ ย้อนหลังไปสัก 30 ปีที่แล้วเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยเจอเป็นอันดับ 3 ของเพศหญิงแต่ปรากฏว่า ความชุกมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตลอดสัก 30 ปีที่ผ่านมาตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ละ
เคยได้ยินอ่ะเพราะพี่สาวก็เป็นอยู่ไอ้มะเร็งเต้านมอ่ะที่บ้านกับพี่สาวเป็นเงี้ยมันก็กลัวจะมีเชื้องั้นอย่างนั้น กลัวจะมีกรรมพันธุ์อ่ะ
ก็ระวังอยู่กลัวเป็นความเสี่ยงเหมือนกัน
เราคาดหวังให้ผู้หญิงไทยตระหนักนะคะในเรื่องของความร้ายแรงของตัวมะเร็ง แต่ว่าความร้ายแรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ร้ายแรงถ้าเรารู้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันโดยการที่ตรวจเช็คตลอดเวลาหรือว่า ในการคัดกรองโอกาสที่จะเป็นนะคะ ก็ถ้าเราเจอในระยะแรกๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหายค่อนข้างเยอะนะคะ
มะเร็งเต้านมเป็น1ใน3ของมะเร็งที่องค์การอนามัยโลกนะครับให้การยอมรับว่าการคัดกรองที่รวดเร็วเนี่ยนะครับถ้าเจอตั้งแต่ระยะแรกเนี่ยจะมีการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือทำไงก็ได้ที่ทำให้เจอตั้งแต่ระยะแรกๆครับแล้วก็มาหาเร็วก็มีโอกาสหายขาดเยอะครับ
ก็อยากตรวจมั่งกันอ่ะเพราะเห็นคนเป็นเยอะมากเลยอ่ะถ้าเกิดสมมติมันเป็นเรารู้ก่อนเนี่ยมันก็ยังรักษาทันไงคะ
จะได้รู้ว่าเป็นแล้วไม่เป็นเราถ้าเรามันเริ่มเป็นเราจะได้มีโอกาสได้รักษาก่อนเงี้ยมันจะได้ไม่นี่อะไรไม่ต้องเรื้อรังอะไรเงี้ย คือว่ารักษาน้อยดีกว่าเป็นมากกว่านั้นดีกว่าละเวลาเราเงี้ยเราต้องทำมาหากินเงี้ยเราเป็นคนจนน่ะเราต้องมามีเงี้ย แต่ว่าถ้ามันไม่มีอาการทำมันไม่มีอาการเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปทำมันปวดหนักจนทนไม่ไหวถึงจะไปแบบนั้นไป
ถ้าไปตรวจเองอ่ะไหนเรื่องเสีย ถ้าเกิดไปโรงพยาบาลก็ต้องเสียตังค์อยู่แล้วใช่ไหมคะก็หลายตังค์อะค่ะคุณ ใช่ไหม อย่างไปนี่วันนึงก็ต้องหลายตังค์แล้วยังขาดเรื่องทำมาหากินอีก
กิจกรรมแมมโมแกรมการกุศลนะคะเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการวาโก้โบชมพูสู้มะเร็งเต้านมเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือให้ผู้หญิงไทยที่ยากไร้หรือด้อยโอกาสในการที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเนี่ยได้มีโอกาสที่จะตรวจแมมโมแกรมนะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย โดยที่เราร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะแล้วก็โรงพยาบาลภูมิภาคมะเร็งอีก 4 ที่นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรามีการบริจาคตัว Balancing Bra แล้วก็เต้านมเทียมนะคะซึ่งเป็นบราสำหรับผู้ที่สูญเสียเต้านมจากการที่เป็นมะเร็งแล้วก็ตัด remove ออกไปแล้วเนี่ย Balancing Bra เนี่ยก็จะช่วยให้ใช้ชีวิตได้อย่างเติมเต็ม balance ชีวิตเขา
ดีลูก ดีอยู่แล้วพวกมะเร็งเต้านมเป็นกันเยอะตอนนี้เป็นกันเยอะมาก
โอกาสอะไรเนี่ยมันหาได้น้อยนะที่เราจะมีโอกาสที่เขาจะมาแนะนำให้เราไปงุ้นงี้เนี่ย ใช่ไหมถ้าเราไปเองเราก็คงจะมีเวลาไปหรอกนะมันก็ลำบากหน่อย
ถ้าเกิดใครได้รับโอกาสหรือได้สิทธิ์ของเข้าร่วมโครงการต่างๆ อยากให้รักษาสิทธิ์ตรงนั้นไว้นะคะ เพราะมันเป็นโอกาสดีๆ ที่เราจะได้รู้เร็วว่าถ้าเกิดเราไม่เป็นมันก็คือความโชคดีของเรา แต่ถ้าตรวจแล้วเจอเราก็มีโอกาสที่จะรักษาได้หาย และเป็นกลับมาเป็นปกติได้อะค่ะ